อันนี้มา
ที่นี่กี่โมงแล้ว
ไทยไทยโปแลนด์
ห้าโมงครึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เราอยู่เกาหลีนะคะ อยู่ที่ปูซานนะคะ วันนี้ก็แอปเป็นชะนีทั้งวันเลยนะคะ แป๊บนึงไหลตก
เสื้อออฟ
ออฟออฟ
ไรอยู่หรอ
ออฟออฟไว้ ถ้าออฟปองหาเลย
ใช่ อีน่าปี มาดิมาเข้าด้วยกันเร็วๆ มานั่งเมามอยเร็วน้องมอเร็วๆ เผื่อเดี๋ยวติดต่อ
หมอปลา
เออหมอปลาให้
ไปพี่ท็อปไป อีมอส
จะไปไหนกันนะ
ไม่ค่ะบุรี ดูดบุหรี่ไปในไลน์ได้ปะ
สวัสดีค่ะ
พาเขาดูสะพานดินิ้วเนี่ยดูข้างล่างดูไว้ข้างล่าง
เออ นี่นะ เดี๋ยวพาพามาดู
มันดีจริงๆ
ข้างล่างเธอเขามีแบบ
มึงกลับกล้องเออมึงกลับกล้อง
การแบบ นี่นะคะ อันนี้อยู่ที่ปูซานนะคะแบบ
ปูซาหรือปูเสือ
ไม่ใช่หาดบอลนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิด
เออนะคะ อันยอง แฟนคลับพี่นิว from Cambodia សួស្តី Cambodia សួស្តី
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกอากาศดีมาก
เออมีเด็กเต้นอยู่นั้น
หนูเกาหลีที่นาจูที่อะไรวะ
มีเรือมีเรือ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปร้องเพลงตรงนี้ แต่นี้เราก็ต้อง warm ก่อน warm เสียงก่อน
เรือเรือโอ้โหนี่เรือมารับแม่แล้วไงไม่ต้องไปแล้วนะไม่ต้องไปไดหมึกแล้ว
เออ เดี๋ยวต้องไปไดหมึกละ
ปกติเขาขับเรือนี่ว่าเป็นไต่ มันต้องแบบ
ปูซาหรือปูเสือปูเสือจ้า อยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้พบกับดีเจนินิวนะคะกับ อี ซี เอฟ เอล หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า นะคะในค่ำคืนนี้
เลยเหรอ
เลย
เลยกับดีเจชื่อนิวเหรอ
มึงเปิดคาราโอเกะได้เลยใช่ไหม
ในเมื่อกี้ก็เปิดไง
อ่าเดี๋ยว
นี่ไงเปิดนี่
ถ้าเปิดเกะแล้วมันจะลิก
อ๋อ ไม่ไม่อ่านอ่าน
มันจะติดลิกะปะ
ลิกะอะไร
ลิกานีอ่ะ
โอ้ยมันหลบอยู่แล้ว
หรอมันหลบหรอนี่ไม่เอานี่ไม่หลบเป็นตัวใหญ่
หลบไม่
ไม่เอาหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผมยนตกรรม เอ็กซ์ หนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเรา
ราคาเอาแค่ราคา
เอาแล้ว
คุณมาถามถูกคนแล้วนะคะ ดิฉันเป็นพริตตี้ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาหลายปี ไม่ว่าจะเป็นที่เยอรมันที่ you know
เยอรมันออโต้ที่เดียวจ้ะ
นี่กูไม่ได้เปิดนะ
เอ้า มาจากไหนอะ
มีเอ่อตอนนี้เหรอ เอาแบบไฮบริดป่ะ
มาจากมึง
อย่าบอกนะว่า Ghost หลอกอะ
อยากไฮบริดนะ โอ้ ไฮบริดเลิศนะ
เฮ้ย
ตอนนี้สองล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันแต่ว่ารถมันไม่มีแล้วรถหมดแล้ว
Part of your world ริฮาน่าเมืองไทย Hi ที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ที่ปูซานค่ะ ไปเดทกับชาอูเหรอคะใช่ค่ะอย่าบอกใครนะ
นิว นิวเขามากับแฟนเขามาหาแฟนเขาเมื่อคืนเขานั่งจูจีกันใหญ่เลยนี่ไม่อยากฟ้อง
ใคร
เจาะเจาะ
อืม
แล้วแฟนขับมาหาเป็นชั่วโมงเลยมาถึงปูซานนะ
แล้วเข้ามาหน่อยเร็วมานี่มานั่งด้วยกันสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูดู
แล้วแฟนขับรถแล้วแฟนเขาขับรถมาแล้วแฟนเขาขับรถมาแบบชั่วโมงนึงอ่ะแบบ
อ๋อ
เพื่อมาหา
แล้วรถนี่เป็นรถอะไร มอไซค์
แล้วมากูว่าหัวหายไปครึ่งนึงเลยเพราะขับเพราะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวก จบ
พูดไปเรื่อยเลยยี่ดอก
เรามีหลักเรามีหลักฐาน
มาเชิญค่ะ
เอาเรามีหลักฐานนี่แหละ
มานั่งใกล้ๆด้วยกันได้นะคะ อ่ะท็อปเข้ามาเข้ามานั่งใกล้ๆกัน
ใครอยากเห็นหน้าแฟนนิวก็ลองดูแล้วกันว่าคนไหน
อืม
เนาะรูปถ่ายรูปหมู่ก็เหมือนถ่ายรูปคู่อ่ะงงมาก
เพื่อนค่ะ
อ่านคอมเมนต์ก่อนดีกว่า
อ่าอ่านอ่านสิ
เจอพี่นิวที่เข้าสารสองรอบคือ
ลิ
friendly มาก
อันนั้นมีหรือนิสัย
แล้วสวยขึ้นมากให้ตลอดเลยนะคะน่ารักเอ้ยขอบคุณนะคะ
นิสัย
นิสัยสวยเขาบอกแต่หน้า
อืม
เหี้ยเหมือนเดิม
เธอสวยสำหรับเราอ่ะ
อันนี้ชื่อน้องมอสนะคะอันนี้ชื่อน้องมอสโสดนะคะแล้วก็ส่วนนี้ท็อปไม่โสดนะคะ
ขายเนาะ
แต่ขาย บี เอ็ม นะคะ
เออซื้อได้
ประกันด้วยประกันอย่าลืมประกันเอ
เออประกันประกันมานี่มานี่เลยประกัน
ทางเรามียนตกรรม
ประกัน เอ ไอ เอ ใครอยากได้ประกัน
อันนี้เป็นเป็นเซลล์ที่
เยอรมันออโต้
เยอรมันออโต้นะคะสำหรับใครที่ เอ่อสนใจ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ใคร มาแล้วกะทิ
ไทยโคโคนัท
หรือทางด้านของไทยโคโคนัทนะคะใครสนใจที่จะเอ่อ
ซื้อลิง
ซื้อ
ถ้าใครไม่สะดวกเก็บก็ใช้ยีไว้ไปเก็บปีนไปเก็บได้นะฮะ
เออนะคะจากไทยโคโคนัทแล้วก็ โรงแรมคาเปร่าแบงคอกนะคะ
มึงมึงทำมึงทำงาน
อ๋อทำงาน
ไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อไม่ใช่เจ้าของเนาะ
หรือว่าจะเป็นเอ่อฮีโน่เนาะ
อีโน
ฮีโน
ฮีโน่แล้
่
่
วก็เบนพระรามสาม
เป็นพระรามสามเป็นเป็นส่วน
สวนหลวงด้วยปะ
เบน
หลวงค่ะ
เออ
สวนหลวงนะคะก็ติดต่อคนนี้ได้เลย
ได
พี่ชอบไปสวนหลวง้มากไปกินแซ่บ
เลย
ทักมาจีบก็ได้นะอีมอสเขา
เรื่องไฟ
ส่วน
โสด
ส่วนหน้าของสวนลุมนะคะดิฉันนะคะไปจับเฮีย รับจ้างจับเฮียเห็นเขากำลังอันนี้อยู่ไง
มันเขาเขาจับไปแล้วเพราะมันเหมือนมันมีข่าวอะ
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
ซี เอฟ ค่ะอ่าน้องน้องนนท์อินทนนท์น้องนนท์อินทนนท์เข้ามา
สวัสดีครับ
ซี เอฟ คนไหนคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
มึงมันมันมีข่าวนี้ไงที่ที่ที่คนขี่จักรยานอะแล้วแล้วแล้วชนตัวเฮียแล้วล้มอะเข้าโรงพยาบาลเลยอืมเขาก็เลยเก็บตัวเฮียเลยมั้ง
จริงเหรอ
ไม่แล้วเขามี
แล้วแล้วคนนั้นเขาเป็นชื่อด้วยมีชื่อด้วย
แล้วใครเป็นคนเก็บ
จอรอ
นี่
ฮะ
แล้วใครเป็นคนเก็บเฮีย
อีนี่เป็นเฮียค่ะ
อ๋อ
ก็คือเก็บ
แล้วเป็นเฮียเลยเต็มเลยค่ะ
ก็คือเก็บตัวเอง
ทำไมพี่นิวไม่เป็นเกย์เอา
ไม่ทุกวันนี้ไม่ใช่กระเทยนะ
พี่นิวเป็นเกย์
แล้วพี่นิวเป็นลูก
เขาเป็นเกย์แต่เขาผมยาว
ทุกวันนี้เออทุกวันนี้ไม่ได้เป็น สาวประเภทสองนะทุกคน
ประเภทหนึ่งอยู่ดีหนึ่งประเภท
เออ
ชายแท้อีก
เสื้อลายค่ะอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ นะคะจุดจุดนี้เลยนะคะ
หนูเป็นแฟนคลับพี่
หรือถ้าใครคิดว่าชีวิต
ประกันสุขภาพ
เออประกันสุขภาพประกันชีวิตก็ติดต่อคนนี้ได้เลยที่ Majestic
เจ ซี
เจ ซี เออ
อ่าไอจีเหรอ
เออมีทุกอย่างนะคะเราครอบคลุมนะคะทุกอย่างเลย
จริงหรือไม่พี่นิวไปเกาหลีเพราะผู้ชายปูซาน
อ่ะ
อ่า
ใครเต้าข่าว
ใครเต้าข่าวไม่จริงนะคะจริงๆคือมหาชนี มหาเมียนะคะ
เมียครับผม
เออ
มึงเขารู้ได้ไง
ไม่รู้
เขาบอกว่ามึงสวยเหมือนพี่โยเลยอ่ะพี่โยโดรยา
ใครใครบอกใครบอก
มึงพูดแรงมากนะ
ใครบอกอ่ะเขารู้จักพี่โยด้วยเหรอ
เขารู้จักพี่โยก็ดังใน TikTok นะ
อ่า
ว่าไม่ได้นะพี่โยอ่ะ
ตุ้มพี่นิวเหรอตุ้ม
อันนั้นคุณพ่อเลย
พี่นิวพี่นิวหล่อมากครับเออ
ครับ
หล่อสุดเลยครับผม
ถ้าเรียกว่าคุณพ่อพ่อโยอันนั้นได้
เออพ่อโย
พ่อโย
จริงหรือไม่อยากไปคนเดียวแต่เพื่อนตามไป
จริงค่ะ แค่เราโพตั๋วเขาบินแค่นั้นเองเพื่อนก็จองตามมากันเต็มเลย
รอบหน้าไม่ต้องมาแล้วนะ
เออรอบหน้าจะมาแบบเงียบๆนะคะ
เออพี่นิวหล่อสุดเลยใช่ครับผม
ไม่เอาจริงถ้ากูผมสั้นคือกูหล่อสุดนะ
อ่ะทุกอยู่แล้ว
ดูดิ
แล้วก็ถอดวิกออกดิ
บ้านี้ทอทอไปเลย
ทอติดหนังหัวเลยเหรอ
เออ เสื้อดำผมบ๊อบหล่อจังครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ชอบอ่ะชอบคนติดตามมึงอ่ะเลิศอ่ะ
หล่อแบบตัวพ่อ
วันนี้วันอะไรเนี่ยวันนี้วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์นะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในระแวกปูซานแล้วก็ใกล้เคียงนะคะก็มาเจอกับพวกเราได้นะคะที่หาดวอนภาด้านหลัง
ใช่บอกว่าไทยแลนด์อันดับหนึ่ง
เออ
จริงหรือไม่
คนนี้มันหลายรอบแล้วนะ
จริงหรือไม่เกาหลีขอไอจีที่เข้าสารก็เลยบินไปปูซานเลย
อ่า
ใครอ่ะใครใครใคร
ไอ้นี่ไง
อีอีปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง
อ๋อโอเค
ผู้จัดการ อี เอ็ม
ก็ว่าทำไมรู้วงใน
ไหลพี่นิวตั้งมากไม่และไม่ใช่แค่ไหลนะครับที่ตั้ง
อันนี้เห็นอันนี้ไหมอันนี้อ่ะ
เนี่ย
บ้าเหรอเราผ่าตัดแปลงเพศแล้วเธออย่าว่าเราสิ
กล้า
อันอันอันนี้ไม่ใช่ดีไซน์เสื้อนะนี่คือไหล่จริง
เราเสื้อแบบหิมะลืม
ๆเออ
ไอ
ก็หิมะตก
ไอซิง
ไอซิง
ไอซิงรวมทั้ง
ทางบ้านถามว่าพี่นิวปูซานหิมะตกเหรอคะ
เกาหลีมีชามีอะไรวะเกาหลีมีชา
เกาหลีมีชาไหมคะเกาหลีมีชา
รันกุลเหรอ
ชาอะไรชาอึนอูเหรอ
รันกุลลาเหรอ
หรือกัญชา
ไม่มี
ไม่มีนะคะโดนรวบนะคะใครอย่าพิเรนพกมาเด้อ
อ่ะอะไรอ่ะ และจริงป้าที่ปัก Tinder ก่อนบินสามสิบวันเอออันนี้เป็นประเด็นอยู่
ค่ะ
อยากเห็นเมนูพี่ๆกินเย็นนี้ค่ะ
คือหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าคือปัก Tinder เพื่อที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยสามสิบวันจริงๆไม่ใช่นะจริงๆคือสองเดือนนะคะหกสิบวัน
อ่า
รอ
ปักไป
คือปัก
เลย
เลย
ปักไปตั้งนานแล้วใช่ไหม
ไอ้สามสิบวันที่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วคนแมทกี่คน
ก็แสนกว่าคนตอนเนี้ย
อ่า
ครึ่งปูซานเลยใช่ค่ะ
ครึ่งปูซานเลย
แล้วเวลาเขาทักมาถามเขาถามเลยว่าแบบ you have dick
ก็บอกว่าเดซ
โอเครอด
เดทอะที่แปลว่าตายอะ ที่เขาตอบไป
ซื้อเสื้อบางจนเห็นซิกแพคไข่วะ มีใครในนี้มีใครมีซิกแพคด้วยเหรอ
อยากให้ อยากให้พี่นินิวร้องเพลง
พี่นิวใส่เสื้อเสริมอกใช่ไหมคะ
เธอจะว่านะวันนี้เราโน
มึงลองถอดเสื้อให้เขาดูไหม
วันนี้โนบรานะ
ไม่วันนี้เขาไปฟิตเนสมาไหลเขาเลยแบบ
ใช่เขาเลย
เออไหลตั้งนะ
เขาเลยมาเออ
พองๆเขาเน้นเน้นไหล่
ว่าไม่ได้นะ
ตั้งแต่ไปเที่ยวนอร์ทโซล
พี่นิวเอาไหล่พี่ปิงมาใส่เหรอคะ แรงมาก
แรงจริงอันนี้แรงเลย
อีพวกนี้คือแรงแรงทั้งนั้นเลยอีดอกเกินไป
ไม่ไหวหรอก
เอฟซี มึงเขารักมึงจริงๆใช่ไหม
ปะ เออกัดเก่งอีดอก
มีน้องมีน้องก็ขอกำลังใจเขาบอกเขามา
เคย เคยดูเคยดูใน
อะไรอ่ะ
TikTok TikTok อยู่อันนึงอะไรนะบอกว่าอะไรนะ กัดเก่งเหลือเกิน อะไรนะ ดุเหลือเกินก็จากหี่คนหรือหี่เสือเนี่ย ตอนเด็กๆแม่ให้กินนมหมาแทนนมกระป๋องเหรอ กูเกลียดเกิดจากหี่เสืออีดอกคงดุมาก
แล้วสำเนียงด้วยนะ
เออคงดุจริงๆอ่ะเกิดจากหี่เสือ
เอาเมื่อกี้ว่าไงนะมอสเขาว่าไงนะ
มาก็บอกว่าหนูหนูมาเรียนไกลมากเลยแถวนี้ให้กำลังใจหนูหน่อย
เอาไม่ได้แถวนี้หรอ
แถวไหน
เนี่ยเกาหลี
เอาเหรออยู่นี่เหรอ
โอ้การที่หนูจะมาเรียนแถวเนี้ยคือบุญวาสนามากเลยนะ
อย่าบอกนะมอบูอันนี้ไม่ใช่หาดวอนนะคะ
ถ้าถ้าเป็นกูนะกูคือ กูต้องตั้งทองก่อนจบแน่เลยอ่ะเข้าใจป่ะ
แล้วท้องอะไรท้องอื่น
ท้องเสีย
อ๋อท้องเสีย
เป็นเหลวไงลูกเป็นเหลวเนาะ
อ่าได
บางทีลูก้ก็บางทีลูกก็ตัวแข็งบางทีลูกก็ตัวเหลวบางทีลูกก็สีอ่อนสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าพ่อมันหลากหลาย
ได้ สีอ่อนสีเข้ม อ่า
พอหลักหลาย
พ่อหลากหลายพ่อเยอะ
ทำทำอะไรครับพี่โยชิเอ้ยคนไหนคนไหนเอาดีๆเริ่มละเริ่มฉี่กูละ
เฮ้ย อีนี่อีมอส
คืออะไรอ่ะ
เริ่มแล้วไง
ดาวิกา
เออคนไหนคนไหนเสื้อสีอะไรบอกด้วยนะคะมีหลายคนนะคะ
ที่เกาหลีมีใครหล่อกับพี่นิวไหมคะ
คือ
กูหล่อสุดเลยเหรอ
อืม
โอเค
ป๊าป๊า
ก็เซเว่นตายไปเลย
มึงเลิกพูดคำว่าป๊าป๊าดิ
ปะปา
เออเขามีแฟนใหม่แล้วค่ะเป็นคนเกาหลีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อย่าไปรี่แค่ปะ
โสดนะคะ ทำแท้งแล้วเหรออีไว้สงสารลูกอ่ะมันผิดกฎหมายที่นี่นะเว้ย
บอกที่ไปพกอะไรมาด้วยนะ
ฮะ
พก
อีไว้ไม่อีไว้นี้
พกที่ทำแท้งมา
อีไว้ก็จะไปฝากครรภ์ไว้กับผู้ชาย
อ่า
Are you ready
อ๋อเหรอวันนี้เหรอ
ไม่ใช่ ฝากครรภ์
วันนี้เลย
พี่ใหม่เสื้อฟ้าสวยมากเอ้ย
อ๋อพี่ใหม่เสื้อฟ้าสวยมาก
เอาแล้ว ก็คือเธอเหรอ
เฮ้ยมอสวยอ่ะ
แฟนคลับมันก็ตาต่ำเนี่ย
มุสาพี่เออมุสา
อ่า
เธอข้างล่างเขามีอันนี้ด้วยอ่ะมีเออ ร้องเพลงเปิดหมวกแล้วเราจะไปร้องสักหน่อยผลงานเพลง
เราเปิดหมวกเหรอ
แล้วไปกูไปร้องเพลงนี้ด้วยนะหลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้านแล้วพวกเกาหลีร้องไห้
ลำลำไม่ไหว
เออมันเศร้าแบบว่า ตาตารางว่า อะไรคนเม้นภาษาอะไรมา
โอ้ยคนจีน
เกาหลีเปล่าภาษาอะไรอ่ะภาษาจีนญี่ปุ่น
I don't know เสื้อลายน่ารักมากอุ๊ยทำไมยีมอสขายดีวะออกไปไป
อืมจะไม่เลี้ยงหนูมาเอง
น่ากูไล่แล้วเนี่ยออกไปสิ
เอามันไปอยู่
เฮียเนาะ
อากาศดีมากอากาศดีมาก
อากาศดี
นี่นิวเพชรด่านอะไรวะ
เลย เกล
เพชรด่าน
เกต
เกต
เพชรดันเกต
อะไรวะ
วันนี้แฟนพี่นิวไปไหนแฟนพี่นิวไปงานแต่งครับ
ใช่เขาไปโซลเดี๋ยวเขาก็กลับมา
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
ผู้ชายหลุมรอบพี่นิว
หลุม
หลุมรอบ
ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนาะ
คือยังไงวะ หลุมหลุมล้อมเหรอ
ถ้าหลุมถ้าถ้า ถ้าหลุมมันไม่ต้องได้อยู่บนรอบแล้ว
อยู่บนหน้าค่ะ
แฟนเหรอครับไม่ถึงมอสกับนิวเหรอเป็นแฟน
เฮ้ย
ใช่ครับ
ใช่แล้วนี่เป็นลุกนี่เป็นรับ
ใช่
ป๊าป๊ามามาป๊าป๊ามามา
feel แฟนทะเลาะกันเฮ้ย
โอ้โห
เสื้อฟ้าเสียวอีมอไข่ออกไป ไปนอนพักผ่อนไป
ไม่ไม่พักไม่ชอบ
ใครไม่ชมกูนะ
เอาเมื่อกี้มึงง่วงไม่ใช่เหรอ
ชอบชอบใช้ชีวิตเหรอ
เราจะชีวิตสุด
เออใครชมอีมอสไม่ชมกูนะกูบล็อกจริงด้วยอ่ะเอาดิ
อ่ะ
พี่นิวสวยจังล้อเล่นนะครับอ่ะอันนี้บล็อกเลย
แฟนไม่ได้ไปงานแต่งนะคะแฟนแฟนไปเป็นเจ้าบ่าว
อันนี้บล็อกจริง
อืม
อ่ะ
เขาว่า
ช็อต feel แหละ
อ๋อ
แฟนไปงานแต่ง
เปล่า
หล่อทุกคนเลยค่ะรวมถึงพี่นิวด้วย
ใช่อยู่แล้ว
นั่นสิ
number one
เราก็กินเหล้ากันอยู่แค่นี้นะ
แล้วพี่มอสลุกได้ไหมคะ
โอ้ชาม
ใครวันนี้
เสื้อดำเสี่ยวมากโอเค คนหรือรถไฟเหาะอีดอกเสี่ยวเสี่ยวอยู่นั่น
เสี่ยวเกิน มึงข้างล่างดีมากเลยอ่ะ
เออดูถ้าไม่ถ้ากูใส่ชุดว่ายน้ำเออจะแตกปะแตก
ไม่แต่วันวันนี้แบบคนเยอะจริงคนเดินเยอะมากแล้วแบบ
มันสูงไง
ไม่แค่มันแต่งตัวบางคนก็จ้องจ้องมองแล้ว
แล้วน้ำเยิ้มสุด
ไม่ใช่อะไรนะมันแปลกไม่ได้สวยไม่ได้อะไรมันแปลก
จะมองกันอยู่ได้ของเจมส์นี่
ๆแปลก
พี่ท็อปใช่คนที่บอกพี่
จ้องมองกันอยู่ได้
อ๋อใช่
เออเอาขอเพลงนี้
เขาถามว่าเขาถามเขาถามว่าพี่ท็อปใช่คนที่พี่นิวไปอาบน้ำใช่ไม่อาบน้ำใช่ไหมที่เพิ่งออกมาจากอ๋อใช่
ขอเพลงนี้
อ๋อใช่รู้ได้ไงอ่ะ
เออนั่นแหละรู้ได้ไงวะไม่รู้
เออ
ไอ้เหี้ย
คือวันนั้นน่ะเธอเธออาบน้ำใช่ไหมเราอาบน้ำเสร็จแล้วเธอเราก็ออกมาแล้วเราก็เห็นเธอ
เออ เออกูกำลังนุ่งกระโจมอกออกมาจากห้องน้ำเลยอ่ะอาบน้ำเสร็จยังแบบว่ายังไม่อาบน้ำอีกเหรอ
เออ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  เออ
กูเพิ่งอาบออกมาสัตว์
จริง
คือมันดู
และและและมึง
เออมันดูสภาพอ่ะ
และอีเอิร์ธอะไปอาบน้ำสี่วันอะแต่นั่งข้างอีเดียวที่อาบน้ำเสร็จอะ
ดูสะอาดเลย
มันจะไม่เหมือนเลยว่าอาบอะเหี้ย
เราเป็นคนผิวสี
พัทยาอากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่นิว
ภรรยาตอนนี้ข้างนอกร้อนมากเลยเอาอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่กับพี่นิวทุกคนสวยมาก
อ่า
รักเหรอ
โอเค
พี่เสื้อดำหน้าเหมือนพี่ยี่สิบเลยค่ะพี่ยี่สิบคือใคร ยี่สิบ
ผัวนักดิสามณี
หรอ
ดำไหนอ๋อนี่
เนี่ยหรอ
นี่ไง
เออ
อุ้ย
หรอไม่รู้ไม่เคย
ปู่พี่นัทหรอ
ไม่เคยเห็นหน้าอะเอ้ยจำไม่ได้ละเคยดูอยู่
อาบใหม่เออ ใช่พี่นินิว นี่ไหมคะที่มีข่าวกับคุณพิธา
อ๋อจะไปเป็นรัฐมนตรี
เอา
กระทรวงอะไรเวทมนต์เหรออีดอก
พี่นิวบอกกับเป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง
อืม
แล้ว
บุรุษค่ะบุรุษหมายเลขหนึ่งค่ะ
แล้วไม่ สตรีหมายเลขหนึ่งนี่ของอเมริกาด้วยนะเป็นเมียโจไบเดนค่ะ
อ๋อ
เอาดีๆ
พี่นิวแฟนมีแฟนหรือยังโสดไหมครับ
จะไม่ได้เลยเหรอ
มึงอะเป็น
โสดค่ะโสดค่ะโสดนะคะ
มีคนถาม มีคนถามว่าดิวโดอันเนี้ย
รูปทรง
ทรง
รูป
แปลกๆ
แปลก
แปลกๆซื้อที่ไหน
อันนี้เป็นไม้
มึงก็จะหายัดไปเรื่อยนะมึงยัดเข้าไปได้เลยแบบเนี้ย
อีนิมยัดงี้ค่ะ
แล้วควงด้วย
แล้วควงงี้ค่ะ
ดัมเมเยอร์งงไปเลย
ต้องเหรอ
เกาหลีมีแม่ย่านางด้วย
ติดตามมานานมากตั้งแต่สมัย
กูชอบ
ละมูลกัน
ละมุนกันช้างจักรวาลอ๋อละมุนกันทางจักรวาลนะคะ
ๆอุ้ยมีน้องเขาอกหักใจหน่อยค่ะ
หนูอกหักปลอบใจหน่อยค่ะก็อยากจะบอกน้องนะคะว่า ไม่มีใครทำร้ายน้องเท่ากับตัวน้องน้องทำตัวของน้องเอง
ให้น้องคิดเอาเอง
ให้น้องคิดเอาเอ้ยทำไมรู้ว่า
ว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
เพลง อันนี้ อกหักเรื่องเล็กไม่โดนเรื่องใหญ่
ไม่โดนอะไรครับไม่โดนจับเหรอ
เดี๋ยวลาไปด้วยเพลงนี้เลย
อ่าโอเค
อ่าหนึ่งเพลงที่นิ
มันชื่อมันชื่อเพลง
โอเค
วฝาก
ว่าอะไรวะ
อะไรนะ
เดี๋ยวรอพี่พี่บทกรพี่บทกร
ก้อนหินก้อนนั้นเออ
เออ
เตรียมการแสดงให้ดูนะครับผม
น้องมดกรอนเหรอ
มองบทกรพี่บทกรไม่ใช่พี่บทกร
น้องอาขยาม
คนไทยในต่างแดนคืออะไร
ตังแดง
พี่นิวหน้าสดยังสวยอะค่ะ
อ๋อเขาเล่นมุกเหรอคนไทยในต่างแดนรถ
พี่นิวหน้าสดเออชอบว่ะ
เมื่อไหร่จะเปิดตัว เรื่อง
คุณพิธา
เรื่องที่คบกับคุณพิธา
มีแต่มึงเชียร์ให้มึงไปอยู่กับพิธา
เขาไม่เอาเราหรอกค่ะ
คิดถึงโซเชียลแคมพูดพูดเอิ่มมากค่ะ
เกาหลีมีงูไหมคะ
จะบอก
พี่นิวลุกหมดเลยเหรอครับ
แล้วงูที่นี่มันไม่ได้ดำๆเหรอว่าเราเนาะ
พก มันพกมาจาก
งูแบบงูแบบรสสตรอเบอรี่อ่ะมันนมสตรอเบอรี่อ่ะ
เออน่ากลัวมากอันตรายอย่ามา
แล้วผู้ชายกินงูแล้วผู้ชายกินงูอีนิว
เป็นหน้าที่ของเจ
เป็น
ชาว
นี่ก็
หน้าที่ของชีเอง
พี่นิวแต่งมาพี่นิวแต่งหน้าสวยมากค่ะไม่ใช่จ้าฟิลเตอร์จ้า
คนไทยในต่างจักรวาล
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะอันเนี้ย
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ไม่ได้ใส่
นี่ใส่น่าสดเลยเหรอ
เออ
ทางบ้านบอกใส่เฮ้อะ
เราใส่ ใส่บ้างเถอะ
ใส่หน่อยเหรอ
ใส่หน่อย
ผู้ชายกินงูไหมคะ
สุด
และนิวเดาปากสุด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสี่ยวสัตว์
พูดเลยทุเรศทุเรศ
ที่นี่อ่าคนเกาหลีเขาชอบกินต้มงูสิง
ๆใช่
แล้วก็เอางูมาเสิร์ฟ
งูสิ่งที่ต้องแบบมาจากไทยเท่านั้นนะแล้วก็ต้องมาจากราชบุรีเท่านั้นด้วย
เราไม่ใช่สิงห์ธรรมดานะสิงห์บุรีเลยแหละ
สิ่งอะไร
อาลาลาไปด้วยบทเพลง ปลอบใจน้อง
เหมยหัวเหรอ
<laughs>
มันมันมันไม่มีอ่ะมันไม่มีภาษาไทยอ่ะเธอ มันจะหา
มึงก็ search ดิโรสลินทิปเป็นภาษาอังกฤษเออมันขึ้น
หรอ
R O S E
อันนี้คือใช้โทรอันนี้คือใช้โทรศัพท์ของ
สิ
ของที่นี่
ริน R I N
ของของ Airbnb นะมันเลยไม่มีภาษา
น่ะมาละโรสลิ
เออแต่ที่นี่สวย
ไทย
นติดต่อเห็นไหม
มากเลย
สิ่งสู่ รวมแล้ว
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
คนที่พี่นิวเล่าว่าครบสิบสี่สิบห้าปีไปไหนแล้วค่ะ
ว้าย
ไปดิ
เขาเขาจำดีกันจังเลยเนาะ
เออไม่
มึงเขารู้
ไอ้เหี้ย
เขารู้ detail มึงเยอะมากเลยนะ
พี่โดม พี่โดม พี่โดมินิก
Hi Dominic Star how are you Hi
ฮัลโหลโดมสวัสดีจ้า
เอาแต่ภาษาอังกฤษโอ้ยเขาฟังไม่รู้เรื่อง
เอาดี
Hello Hi I'm Kim Kardashian เยอะ
มีคนบอกว่าพี่นิวเหมือนลูกคุณหนูคนเดียวที่แอบอยู่ในฝูงเพื่อน
อืม
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงละเริ่มละ
สภาพ
ๆเอาให้ปูซานมันอึ้งอืม
เออเลิศ
โอ้แค่นี้
อึ้งจริงแต่งตัวก็อึ้งแล้วคนมอง
แค่นี้ก็ตกใจแล้วอีสัตว์
แน่นอน
คนมองทั้งหาด
แว่นแว่นอยู่ไหนวะแว่น
ไป
นี่ไงแว่นอยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่แว่นอันนั้นอะ
เออ
แมงวันน่ะเหรอ
อยู่เอออยู่อยู่ในห้องเนี้ย
แมงวันแมงวันเนี่ยแมงวัน
นี่ไงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้มัน
พูดเกาหลีหน่อยค่ะ
안녕하세요 감사합니다 เด
เด ซ
ส
จบ
안녕하세요นิวสมิดาอย่างนี้ดิ
ชิสมิกา
เราไปไปกันดิ
นี่ไงกระเป๋าที่เขาถือ
แล้วแล้วเดินเดินอยู่ก็คือมีคนมาทักว่าอาบูจีเย้อาบูจีโอ้
เออเอาจีแปลว่า
อ่ะแตกไหมปูซาน
คุณพ่อ
ปูซานอึ้งยังถามดิ
กรรมการอึ้งป่ะวันนี้
ปูซานก็อึ้ง
แล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยไปเดินตลาดตลาดเอาตลาดปลาเอา
แม่ค้าหยิบกูไปสับเลยนะเมื่อกี้ นึกว่าปลาไหลทะเลอีสัตว์ แม่ค้าหยิบกูไปสับเลย
พี่นิวคือลูกสาวท่านทูต
ขอดเกร็ด
ดีนะต่อตัวเข้ามาได้เมื่อกี้ อ่าอุ้ยใครกดร้องไห้อ่ะ
จบเหล่าผีน้อย
แรงมาก
แรงมาก
เหล่าผีน้อย
จะไปโคเรียป่ะเอาดีๆ
เออ
อยู่แล้ว
เอออุ้ย
เหมือนเอเลี่ยนเลยครับแม่
ก็ใช่กันเราตั้งใจให้เหมือนไง
พี่ฝนอยู่ไหน
เอเลี่ยนมีจริงนะคะวันนี้มาในธีม
เหมือนมดเอ็กว่ะ
ใครเห็นก็อึ้งจริง
เออ
เหมือนมดเอ็กไหมเหมือน
ก็เดินเมื่อกี้กูเดินไปเซเว่นอ่ะคนเหลียวหลังมองจะคอหักเลยอ่ะ แบบ
ออกไปเลยเหรอ
อะไรนะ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 
เออออกกันแล้ว คนเหลียวหลังมองไง
อืม
พี่นิวมาแบบถูกกฎหมายไหมคะ
คือคือจริงๆเราว่ายน้ำมาจาก
แรงมาก
ว่ายน้ำมาจากเวียดนามนะคะเราเดินเท้ามาจากเอ่ออารันแล้วก็ออกเวียดนามแล้วก็
ว่ายน้ำมาจากไหน ตีมาเลยเหรอ
ว่ายน้ำจากฮานอยมาเลย
ฟรีฟรีสไตล์มาเลย
ตี ตีกันเชียง
กันเชียงกันเชียง
อาเจียนด้วยเออ
กันเชียงบวกผีเสื้อนะคะ ว่ายนะแข่งว่ายน้ำหนึ่งร้อยคูณสี่พันกิโลเมตร
<laughs>
พี่นิวเหมือนดาวิกามาก
เอาดีๆตอนตอนใส่แว่นเหรอ
ตอนใส่แว่นเนี่ย
ชายไทยในต่างแดน
พูดเก่งนะอีดอกแต่ละคน โมโหแล้วนะ พูดเก่งพูดเก่ง
เห็นพี่นิวแล้วแข็งมาก
อุ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆอืม
อ๋ออีเตงอีเตงอีเตง อีเตงใครใครใครส่งกล้องมา
อ๋อเต็งเหรอ
อ๋ออีเตงอีเตงอีเตง
อ๋อคุณเต็งเซฮาย
สวัสดีเต้งสวัสดี
เขาอยู่โคราชเราอยู่โคเรียใกล้ๆกัน
เออโคราชโคเรีย
อีเตงมาดิ
ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ใกล้ๆกันอ่ะ
เหมือนอยู่ตาลิบันมากกว่าแรงเกิน
เหมือนอยู่ตาลิบันคืออะไรอยู่ตาลิบันคือตาตาลิบันมันคืออันนี้ไม่ใช่หรอนักรบไม่เออรัฐบาลไม่หรอ
รัฐบาลกลุ่ม มันไม่ใช่สถานที่
เออไม่ใช่สถานที่นะจ๊ะ
เออนี่
เออจะมาเม้นอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
เป็นมัวซัว
คนดูเข้าใจผิดนะจ๊ะ เพลงอะไรดีวะ
คิดถึงเต็งจังเลยไม่เจอเลยอ่ะ
ไอ้นี่เขาโอ๊ตหลายธุรกิจวะ
เดี๋ยวกูไปร้องนี่ดีกว่าข้างล่างอ่ะ
อืมหรอ
On the ground Rose จบเขาให้กูนึกกูเป็นโรเซ่
โล
แต่หน้าเหมือนโรซ่าอีดอก
แล้วรู้ตาอะไร
กวด
แล้วกินมะมะเขือเน่าไง
กวดกวดมะเขือละ
ใช่ค่ะเละมากหน้า
โอ้ย
เน่าเน่า
เละมาก
เล่าจริง
พี่นิวรีวิวตอบคำถามอ๋อรีวิวตอบคำถามตม แต่ตอบ
เขาเขาไม่เห็นถามอะไรเลย
เขาไม่ถาม
เออรอบนี้ไม่ถาม
เขารู้ว่าเราพูดแต่เขาไม่รู้เรื่อง
เออนี่นี่มาครั้งแรกก็ไม่ถามก็แบบเขา
เขาบอกว่าคุณสวยมากเลยคุณเป็นโมเดลหรือเปล่าโมเดลหรือเซ็กซ์โฮเทลหรือ แล้วก็เลยบอกไปอย่างเงี้ย
จบ
ก็เลยโดนรวบเลย
บอกว่าเธอก็บอกว่าเธอเป็นหมอ เป็นหมอ
ไม่ถ้าคนที่เคยเข้าเกาหลีแล้วไม่ค่อยโดนถามหรอก
อืม
On the ลง ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา เลดี้กาก้าหน่อยค่ะพี่นิวเออเออเอ๊ะนี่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 มันเพลงอะไรนะ
โอ้ยไม่เอาเพลงคู่ไม่เอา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 
ชาโล่เหรอ
ทำไมอ่ะเออเออเอออีมอสร้องได้
เอออีมอสให้มอสร้องให้มอสร้อง
ไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ยแบมเข้ามาดูแบมเข้ามาดู
ใครนะ
แฟนเรา
พิมพ์ยังไงอ่ะ
อืม
พี่นิวไปรับงานยกขาแล้วคะ
แม่ลองเลย ลองทั้งชายทั้งหญิงอ่ะความสามารถพิเศษ
คาราโอเกะไม่ได้ไม่ได้
ได
ทำได
อีสัตว์
้
้
เธอก็แอบแอบร้องแล้ว เดี๋ยวเราจะลากันด้วยเพลงนี้นะคะเดี๋ยวจะออกไปตอแหลต่อแล้วนะคะไปตอแหลกันค่ะ
สอนมอไซค์มาเลยอีดอกบิดกันสุดฤทธิ์
เออ
ปวดขี้
มาแล้ว
เราไปขี้ก่อนนะ
อ่ะไปไปไปท็อป
กลับกลับ
แอบร้องอ่ะ บ๊ายบาย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเร็ว
คุณคือนักร้อง
นี่กูต้องไลฟ์ร้องเพลงเหรอเอ้ยร้องร้องเพลงเหรอเต้ดิเต้ร้องเพราะ
ร้องเพลง ไม่เป็นร้องไม่ได้ร้องเพลงนี้ไม่รู้จัก
ๆเคย
ไม่ไม่เคย เฮ้ยไปเฮ้
Tell me something girl อย่า Are you happy in this modern
World Or do you need more? In this something else is searching for? I'm falling. In all the good times I find myself belonging for change.
จริงๆเตี้ยร้องได้
ลองไม่เป็นฉันลองไม่เป็น
เออเต้ร้องได้
ร้องไปแต่ลูกทุ่ง
ไม่ฉันไม่เคยอ่านเนื้อ
In all the bad times I feel myself.
เธอ เธอแล้ว
ไม่ขอไม่ด้วยค่ะไม่งั้นเสียงไม่ค่อยดี
แต่ยังไงกันมีไหม
เราไม่มีแล้วเราหมดท่อนแล้ว
เหรอ
อืม
คอรัส
Tell me something, boy.
คอรัสเนี่ยไหม
You try, try to feel that void.
คอรัส
Or do you need more? And this heart keeping is so hardcore. I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I feel myself under the deep end, was I diving? I never meet the ground. Crack to the surface, what I can hide us, but far from the shallow now. In the shallow, shallow, in the shallow, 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 in the shallow, shallow, we're far from the shallow now. Oh, oh,
มา
oh, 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 oh. I'm in the deep end, was I diving? I never meet the ground. Crash to the surface, but I can hurt us, but far from the shallow now. Together. In the shallow, shallow, in the shallow, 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 in the shallow, shallow, we're far from the shallow now. Thank you, thank you, bye bye.
บ๊ายบายครูถลาสุขครูอะไรนะครูสลาถูกใจสิ่งนี้
See you next time. Bye bye. Together นั่งกัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
I was.